มันหมดพลังครูคนเรามันมีพลังแล้วมันมีหมดพลังไปเป็นแบบบนเวทีเนี่ยเต้นแรงเต้นการนะแต่พอหลังเวทีนั่งดมยานั่งร้องไห้
โชว์แม่คุณคือเราต้องบอกงี้ว่าแต๋งเขาเป็นคนมีศักยภาพอยู่ในตัวเองสูงมากสูงมากแล้วบางทีทำงานอ่ะบางทีมัน
แล้ว
burnout อ่ะมันหนักมันเกินแล้วเราลืมอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยครูเองก็เคยเป็นที่แชร์ให้แต๋งฟังว่า
ค่ะ
เอ้ย นี่มันเหนื่อยแบบ ใช่ไหมวะเนี่ยที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรามีวิธี reset ตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรแล้วจริงๆมันจุดเล็กๆด้วยเนาะ
จุดเล็ก
จุดเล็กๆที่เรามองลืมมองไป
ครูเชื่อไหมก่อนมาถึงครูเนี่ยแต่ไม่ได้ลองทำอย่างอื่นมา
อ่า
ทำมาหมดแล้วนะ
อ่า
ทำมาหมดทุกอย่างแล้ววิธีการ
เหรอ
ดูแลบำบัดทำทุกอย่างแล้วเหมือนมันหาหมอมาทุกขนาดแล้วอะ
อืม
แล้วมันไม่หลุด
อืม
ครูมันไม่หลุดแต่พอมาเจอกับครูเนี่ยอ๋อ
อืม
แค่นี้เหรอ แล้วแต่แค่เนี้ยพอมันเริ่มวินาทีแรกครูน้ำตามาเลยนะแค่เริ่มต้นปุ๊บครูแบบ
ใช่
เอาเรื่องนะแต่
เออ
การร้องไห้เมื่อสักครู่ครูมันไม่ทำให้แตงหมดพลัง
อืม
แปลกนะ
มันคือการระบายออก
มันระบายออกแต่ทุกครั้งที่เราร้องไห้เราจะรู้สึกเหนื่อย
ใช่ใช่
แต่ครั้งนี้ทำไมร้องไห้แล้วมันไม่เหนื่อยมันคืออะไรอะคะครู
ใช่ใช่ คืออย่างนี้บางทีเราส่วนใหญ่เวลาที่คนร้องไห้แล้วยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมอ่ะเพราะมันผสมเรื่องมันแบบทำไมต้องเป็นอย่างนี้มันแย่จังเลยแล้วมันดูเหมือนพอร้องไปแล้วเรามันไม่เห็นทางออก
อ่ะ
แต่ของเราอ่ะมันคือการเอาของเก่าอ่ะออกแล้วทำให้เราเห็นทางออกว่าเราจะไปต่อยังไง
อืม
ฉะนั้นเหมือนกับคนทำแผลถ้าเราจะไปเย็บแผลเลยไม่ได้เราต้องเอาหนองออกก่อน
อ่ะ
ถ้าหนองออกเสร็จปุ๊บเราหาอะไรทดแทนเข้าไปเย็บปิดแผลมันก็ไปต่อได้อย่างนั้น
มันก็เลยหาย
มันก็เลยหาย
ซึ่งมันหายภายในแป๊บเดียวเองอะ
อืม
ครูแต่งได้พลังกลับมาแล้ววันเนี้ย แน่นอนเดี๋ยวเจอกัน โอเคเดี๋ยวเจอกัน ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเจอกันแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เรารู้ขณะจิตของเราอย่างที่ครูสอนแต่งเมื่อสักครู่รู้
เออ อืม อืม
ยอมรับว่าอะไรคืออะไร
ใช่
ใช่ปล่อย
อืม ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะทาง Line @krungor Official หรือทาง Facebook ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตแล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตค่ะ